สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงกันเนาะ เที่ยงณเมือง ณเวลาเมืองไทยนะคะ เที่ยงก็บ่ายโมงฮ่องกงเนาะ 食飯น่ะ 今日而家係一點一點鐘啱啱做完嘢嘅食飯ค่ะ 食飯นะ 一齊食飯 กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้เรามีข้าว ข้าวดำค่ะ black curry black rice ใช่ไหม พูด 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 พูดไม่เป็นอะเนาะ black rice เนาะ ข้าว ข้าวดำอะเนาะ เออ ข้าวดำผสมข้าวขาวค่ะ นี่ นี่ มองเห็นไหมคะ ข้าวอยู่ในกระติกค่ะ หอมหอมค่ะ ข้าว black curry กะ เป็นกะหรี่ดำกับข้าวดำค่ะ อร่อยค่ะ ข้าวหอมหอม ทานข้าวด้วยกันเนาะ อันนี้ก็กินข้าวแกงกะหรี่ค่ะ แกง เอ่อ สิกาลี่ไก่ค่ะ กะหรี่ไก่ค่ะ เช่งกาลี่ไก่ค่ะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ อันนี้ที่เหลือนี่เป็นข้าวขาวก็ไว้กินอีกมื้อนึงค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ประหยัดเท่านั้นแหละค่ะ ที่ถึงจะอยู่รอดนะคะ ถ้าคิดว่าอยากจะมีชีวิตอยู่เนาะ ประหยัดค่ะ ประหยัดอย่างเดียวนะคะ และอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องออกไปข้างนอก ตอนนี้มันยัง ยังคุณโคเขายังอยู่อะเนาะ ประเทศนี้ก็ยังมีนะ คุณโคเนาะ อืม เราอย่าไปซีเรียสกับคุณโคนะ เออ เราอย่าไปคิดว่ามีคุณโคเนาะ เรา เราไม่ต้องคิดมัน เดี๋ยวมันก็ลืมลืม เดี๋ยวมันก็หายหายไปเองอะไรเนาะ เออ เราก็กิน กินสะอาด กินสะอาด กินสุกนะ เออ เราไม่ได้กิน เราไม่ได้กินดิบนะคะ เรากินสุกค่ะ เออ นี่ค่ะ ข้าวลง เราฟัมพับไปแล้ว ได้ไม่เห็นเนาะ เออ เห็นไหม เห็นดอกไม้ไหมคะ เนี่ย แกงกะหรี่ร้อนๆอยู่เลยค่ะ เช้งกะหรี่ไก่อ่ะ เช้งกะหรี่ไก่ มี ละจิ้ว ไต่ละจิ้ว มีไก่อ่ะนี่อ่อยไก่อ่ะ ไก่ค่ะ <laughs> อันนี้ไว้เก็บเก็บไว้กินตอนอีกมื้อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมัน มันหาย เดี๋ยวหายร้อนแล้วก็ทีนี้ก็ ไปไว้ใน ในใบไมโครเวฟแล้วก็ทำร้อนต่อ จ้ากินข้าวด้วยกันเนาะถ้าใครกำลังกินข้าวอยู่ก็ขอให้กินข้าวแบบ อร่อยอร่อยมีอย่างมีความสุขเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ เนาะกดไลค์กด กด Subscribe ถ้ายังไม่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะอืมกดเสร็จแล้วก็กดอะไรต่อละคะ อืมแชร์สิคะแชร์นะคะ love love นะคะ love love นะคะ love love นะคะอืม อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเนาะขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้เป้านะอืม งั้นคลิปนี้ก็ ขอกินข้าวก่อนเนาะขอบคุณนะคะที่รับฟังรับชมเนาะชอบก็กดไม่ชอบก็กดเนาะอืมบ๊ายบาย